อาหนึ่งข้าคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสารทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจ ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่าน มาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลา บรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงง กังขาณอารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไกล ควรนึก และตรึกใน จิตน้อมนิยมชม
เป็นเด็กดีของสังคมนะคะ